สวัสดีค่ะ มาพบกับบีนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เด็กอายุ 3 ขวบควรฝึกเขียนดีหรือไม่ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งค่ะ ได้นำไก่มาทดลองทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ไก่ตัวแรกค่ะ ได้นำมาจากฟาร์มเลี้ยงในเมือง ส่วนไก่ตัวหนึ่งค่ะ ได้นำมาจากหมู่บ้านในชนบทค่ะ เขาได้นำไก่ทั้ง2ตัวนี้มาอยู่รวมกันนะคะ โดยทำการทดลองให้ สุนัข1ตัวค่ะ วิ่งไล่ไก่ทั้ง2ตัวนะคะ ผลปรากฏว่าวิ่งไปสักประมาณ 500 เมตรค่ะ ไก่ตัวแรกที่มาจากในฟาร์มเลี้ยงค่ะ รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ตายในที่สุด ส่วนไก่ตัวที่2นะคะ ที่มาจากในชนบทค่ะ สามารถวิ่งเอาตัวรอดจากสุนัขตัวนี้ได้ ค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับการศึกษาของเด็กในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าเด็กในเมืองนะคะเขามีพื้นที่จำกัดค่ะทำให้เขาวิ่งเล่นได้น้อยกว่า สุขภาพร่างกายของเด็กในเมืองก็จะอ่อนแอกว่าเด็กในต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ซึ่งในการศึกษาในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ เราก็จะเน้นโฟกัสไปที่การพัฒนาทางด้านสมองมากกว่าทางด้านร่างกาย ก็ทำให้สุขภาพของเด็กๆอะค่ะอ่อนแอลง จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกโฟกัสไปที่การพัฒนาทางด้านร่างกายของเด็ก ให้เด็กมีการออกกำลังกายเยอะขึ้น มีการฝึกกล้ามเนื้อมัดมือเยอะขึ้น ก็จะทำให้เด็กๆอะค่ะ สามารถเขียนได้ดีขึ้น ตอนนี้นะคะ ในประเทศจีนนะคะ เขาทราบถึงปัญหานี้แล้ว เขาก็ฝึกให้เด็กๆอะค่ะ มีการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น คาดว่าอนาคตอะค่ะ เด็กๆก็สามารถที่จะมีพัฒนาการทางด้านสมองควบคู่กับทางด้านร่างกายที่ดียิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สนใจหรือว่าอยากทราบเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการศึกษาเพิ่มเติม สามารถกด follow ในช่องของ LPC Education ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาพบกับบีในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ